สวัสดีค่ะ มารู้จักประโยชน์ของใบเตยนะคะ ใบเตยเป็นสมุนไพรพื้นบ้าน หรือเป็น พืชที่สามารถปลูกได้ง่ายนะคะ ใบเตยจะมีลักษณะเป็นพืช ที่อาศัยอยู่ในที่ชุ่มชื้นนะคะ ใบเตยถือว่าเป็นสุดยอดสมุนไพรสารพัดประโยชน์ จะมีกลิ่นหอม นอกจากนั้นก็ยังสามารถนำใบเตยมาเป็นไม้ประดับ และยังมาทำขนมและแต่งกลิ่นอาหารได้ด้วย นอกจากนี้ใบเตยยังมีคุณสมบัติเป็นยาสมุนไพรที่ช่วยรักษาและป้องกันโรคต่างๆได้นะคะ เรามาฟังกันนะคะว่าประโยชน์ของใบเตยหรือน้ำใบเตยมีอะไรบ้าง ข้อแรกนะคะจะช่วยบำรุงหัวใจและลดอัตราการเต้นของหัวใจ สิ่งที่สองก็คือช่วยดับกระหาย เพราะใบเตยจะมีกลิ่นหอมเย็นดื่มแล้วสดชื่น ข้อ 3 แก้อาการอ่อนเพลียของร่างกาย ถ้าได้ดื่มน้ำใบเตยจะรู้สึกว่าร่างกายจะกระปรี้กระเปร่านะคะ 4. ช่วยปรับสมดุลในร่างกายให้มีภาวะสมดุล 5. ช่วยลดความดันโลหิต 6. ป้องกันการแข็งตัวของหลอดเลือด 7. ใบเตยยังสามารถนำมาทำเป็นขนมและสกัดเอาสีธรรมชาติแต่งกลิ่น ขนมที่ทำจากใบเตยก็มีมากมายหลากหลายชนิด ยกตัวอย่างเช่นลอดช่องนะคะ นอกจากนั้นใบเตยยังมีประโยชน์นานาสารพัด นะคะ การ ทำน้ำใบเตยนะคะ ก็ทำง่ายๆ โดยนำใบเตยมาประมาณ 5-10 ใบนะคะ มาตัดหั่นเป็นชิ้น แล้วก็ล้างให้สะอาด จากนั้นก็นำใบเตยไปต้ม น้ำ นะคะ เดือดสักประมาณ 5 นาที แล้วก็ใช้ไฟกลางๆ จากนั้นเราก็ยกลงเติมน้ำตาลนะคะ การดื่มน้ำใบเตยที่ให้คุณประโยชน์ก็คือจะดื่มอย่างน้อยวันละ 3 แก้ว หรือดื่มเป็นประจำก็ได้นะคะ เพราะน้ำใบเตยจะมีกลิ่นหอมทำให้เรารับประทานง่ายนะคะ การดื่มน้ำ ใบเตย ก็ สามารถดื่มได้ตลอดนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆลองทำน้ำใบเตยรับประทานนะคะ ก็จะทำให้ ร่างกายสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะคะทำให้เราสามารถดื่มน้ำได้ในปริมาณมาก เพราะน้ำใบเตยจะมีกลิ่นหอมค่ะ สวัสดีค่ะ